มาดูคู่นี้นะครับเดิมพันไปกลับนะครับห้าพันนะครับ ระหว่างวุฒิท่าเรือกับ แก้วบ้านไผ่ฮะ
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
เออไปแล้วครับวุฒิท่าเรืออ้าวเรียบร้อยครับ เดินสายร้อยหนึ่งนะครับคนเดียวครับนี่ต่อสองหนึ่งเลยครับตอนนี้เพราะว่าในสนามไม่มีใครกล้าสู้เขามาแล้วครับ
แค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว
เอา สวยครับลูกนี้มงกลับมาวุฒิสวนกลับไปโอ้โห ดีครับ
นึกว่าจะไม่ นึกว่าจะไม่
โอ้โหยังต่ออยู่เลยครับฝั่งนู้น
งานเข้าเลย
นี่ครับต่อสองหนึ่งยังมีมีให้อีกห้าร้อยนะครับมีไหมครับ เสิร์ฟจี้เข้าไปครับ
ออกไป
แก้วป๊อกมาวุฒวุฒสวน วุฒอย่าใจร้อนดิ
เล่นอีกกู
เออ
เอ้ยไม่ใช่วุฒ
ฝากไปด้วยนะครับ
วิ่งไปไหน
ช่อง YouTube
ทีเดียว วิ่งไปทันได้ยังไง
แล้วก็สายอ่อนเฮ้ยสายโหด
เขาเกิดไม่ใช่ว่าจะบ่อย
ลาดพร้าวร้อยสามสิบเอาเฮ้ยวุฒ
ออกออก
ใจเย็นใจเย็น
เย็นดิ เดี๋ยวต้องตั้งได้อีกดิ
โอ้ตั้งหัวหมูเนี่ยสองคนแล้วกลัวอะไรล่ะ
หนึ่งสอง
สองคนนี้ถือว่าเต็มมาก
เอา เออดีดีดี
แก้วสูงกว่านี้หน่อย
เล่นไม่เป็น
สูงกว่านี้
สู้สู้สู้
แก้ว แก้ว สูงสูงกว่านี้หน่อยเอาไปสูงกว่านี้
อ้าวก็ยังฝั่งนู้นยังร้องมาห้าร้อยมีนะครับ
เนี้ยอีกแล้วเนี้ย
เออจี้ไป เรียบร้อยครับ แต้มแต้ม สามหนึ่ง โอ้โหยังร้องอยู่เลยครับแม่แสดงว่ามั่นใจมากครับขนาดต่อสองหนึ่งนะครับโอ้แตกครับ วุฒ วุฒท่าเรือแตกแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็อยู่ไม่ติดเลยนะครับ นี่ เปิดสวยครับลูกนี้
ท่านผู้ชมลงกันเยอะ
มาแล้วครับอือ สวยครับลูกนี้ ท่านผู้ชมอยู่ไม่ติดเนื่องจากลงกันรวมตังกันนะฮะ
เยอะกันนะ
อันนี้รวมกันมาหมดเลยนะครับเนี่ย
เยอะกว่านักกีฬาอีกนะ
<laughs> ลงเยอะนะกีฬา โอ้โหฝั่งนู้นยังร้องเลยครับมาคนเดียวแต่เงินหนา แต่พวกเราไม่มีเงิน <laughs> พวกเรารวมกัน
ถึงถึง ถึงถึงมีก็กลัวครับ
สู้เขาโอ้ยมาแล้วครับลูกนี้โอ้ยังอยู่เว้ย
ถึงมีก็กลัว
เอาดิ เอ๊บโอ้ยง่ายเกินไปครับลูกนี้มงกลับมาแล้วครับลูกนี้เอาแก้วสวนไม่ได้ แก้วป๊อกกลับไปเอาโอ้ลูกนี้เรียบร้อยครับ
ไปไหนก็ไป
โอ้โห
ไปไหนก็ไป ต้องลงสนาม
ได้แต้มครับลูกนี้
ไปไหนก็ไปดิต้องลงสนามด้วยดิ
สี่หนึ่งครับ เฮ้ย
แต้มกี่แต้มเองเนี่ย
สี่หนึ่งครับดูกองเชียร์ครับ โอ้เสิร์ฟครับโอโต้มาแล้วครับเอายังอยู่ครับ แก้วเปิดเข้าไปครับนี่ครับนี่ ลูกนี้ครับเขามั่นใจนะครับเขายังร้องอยู่ห้าร้อยนะครับมีใครสนใจห้าร้อยที่ป่าร้องมาไหมครับ
เฮ้ย นิ้วหนาวไม่ได้คอ เอ้ยอยากเล่นอยากเล่นโอนเล่นแต้มมาแต้มแต้มได้แค่ห้าแต้มปากซีดคอแห้งกันแล้ว
ห้า
เสิร์ฟดีครับ เอาแล้วครับป๊อกมาแล้วครับหยอดเอาแก้วดักได้ครับแก้วสวนกลับคืนแล้วครับลูกนี้โอ้ปาดฝาป๊อกมาวุฒตั้งขึ้นมาหนึ่งสองวุฒโมโอ้ลูกนี้ สุดเร็วครับลูกนี้สุดเร็วครับขอบอกเลยครับโอ้อย่าเล่นครับอย่าเล่นครับเพราะว่าท่านผู้ชมใจไม่ดีนะครับนี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมกดดันครับ หนึ่งห้าครับ เสิร์ฟมาแล้วครับ
ไม่ต้องมาหวังผม
ไปแล้วครับปาด โอ้ลูกนี้กระโดดมง กระโดดมงย้อนนะครับ
จะมุงไปฝั่งนู้นเลยนะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับบิดคอคอแทบหักนะครับลูกนี้
อย่าเล่นแล้วทิ้งตำแหน่งเลยอย่าเล่นแล้วทิ้งตำแหน่ง
อืม
มันมาได้ทุกลูกอ่ะ
โอ้ลูกนี้สุดๆจริงๆ โอ้ดีครับลูกนี้ เอาแล้วครับลูกนี้อ้าวเลือกได้ครับสวยครับลูกนี้รู้กันรู้กัน
ข้างเลย
นี่เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับนี่โพกหัวนะครับแก้วบ้านไผ่นี่เพิ่งเดินทางมาเลยนะครับ อยู่ชะอวดนะครับแต่ไปได้เมียบ้านไผ่ย้ายเปลี่ยนเป็นแก้วบ้านไผ่ อาวุธท่าเรือเซิร์ฟ เสิร์ฟดีครับลูกนี้มงดีครับลูกนี้โอ้มงจี้เข้าตัวเลยครับ ถ้าไม่แน่จริงไม่กล้ามาท้าสองหนึ่งนะครับนี่
ปั้นแบบนี้นะมันกดดันถ้าไม่เล่นมัน
อ่า มาแล้วครับสถานการณ์ สู้ไม่ได้หรอกป๋า นี่ป๋าดูสู้ได้ไงนี่สี่ขาเชียวนะนี่ โอ้โหลูกนี้มงมิดเลยครับ อ่า
โอ้โหลูกง่ายเลย
โอ้โห ฮ่า
โอ้ขนาดนั้นลูก
มาเลยครับป๋าป๋ามงกับมาหยอดอ้าวแก้วแก้วงัดขึ้นมาวุฒว่ายังไงวุฒเหยียบป๋าสวน แก้ววิ่งทันครับอ้าวไม้แล้ว เอ้ยแก้วมงแก้วมงครับ ลูกนี้ เฮ้ยทำอะไรวะ
หลอกไอ้วุ้น
โอ้
หลอกไอ้วุ้น ปล่อยมาติดผมเลย มันไม่เต็มหัวไอ้ ก็เห็นป๋าลงมาแล้วผมก็สวนเลย
บอกว่าเอวเคล็ดเป็นราคาไงล่ะโดนเข้าไปอ่ะ
แต้มแต้ม ท่านผู้ชมอยู่กันไม่ติดแล้วครับนน อยู่กันทุกมุม
ตาก็เตะสามเซตสี่เซตก็ไม่
หนึ่งหกกับหนึ่งหก
น้ำไหมน้ำ
กินน้ำสักอึกเลย
เออแบ่งกันกินน้ำครับ
ไปเริ่มสองเต็มแล้วลากเริ่มลากแล้ว
ฝั่งนี้ใจเป็นไงครับฝั่งนี้ใจสู้หรือเปล่าพุทธท่าเรือ
ใจสู้แต่ใจมันสั่นเฉย
อ่า
บน
<laughs> ใจ
สั่นมันสั่นเร็วเฉย
ใจสู้
ไม่ใช่ไม่ใช่สั่นเฉพาะนักเตะนะ
ใจสั่น <laughs> ทั้งสนามนะครับตอนนี้เพราะว่า เอาดิเออ
<laughs> ตกใจ
ตกใจมามาได้ยังไง ตกใจมาได้ยังไง
ดู วี อาร์
ดูดู ยกหนึ่ง มาเอาจริงมาป๋า ป๋าเอาโอ้โหเอาจริงจริงด้วยว่ะมงมาแล้วโอ้โหตายเลยดูหัวดิ หัวเขียวปิดเลย ใจไม่ดีเลย สู้ครับสู้เสิร์ฟจี้มาแล้วครับโอ้กึ่งกลางเลยครับลูกนี้เอ้าอุ้ยเลือกฝั่งครับ แหมลูกนี้เนี่ยถ้าเหยียบดีนะถีบไปฝั่งนู้นนะครับไม่งั้นตายเลยนะครับ
เดี๋ยวลูกคนความกดดันหน่อย
ไม่มาครับ แก้วเซิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วปุ๊บโอ้โหเช็คเช็คลายดีมากครับ ไม่จริงไม่ต่อสองหนึ่งครับ หนึ่งหก เสิร์ฟ จี้มา เอาดิเต็ม
โอ
โอ้โห
้ ช่วยมาเล่นมั่งเลยคนละหน่วยคนละหน่วย แล้วมาเล่นคนเดียวคนเดียวตามหน่วย ไม่รอด ไม่รอด ที่ตัวตาย ตายเอาให้ตายไปทีละตัว
เฮ้ย
ตายไปทีละตัว
อ่าแต้ม เอาแล้วครับสู้สู้ฝั่งนี้ครับครึ่งหน่อยครับครึ่งหน่อยครับตะลุงตุ้งแช่กันหน่อยเร็วมาแล้วครับ อ้าววุฒบล็อกได้ลูกนี้อยู่หรือเปล่าครับเลือกหรือเปล่าครับเลือกครับเลือกโอ้ยเกี่ยวได้ครับนี่ เรียบร้อยครับ แก้วกระโดดมง
เล่นง่ายบอกแล้ว
<laughs> โอ้โหวุฒ โอ้โห โอ้โหขมด้วยครับลูกนี้ขมด้วยครับแก้วเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปแล้วครับมงสวนกันมาอ้าวแก้วรับไปได้
แก
วุฒเต็มวุฒเต็ม
ทีเดียว
เต็มครับเออลูกนี้
นวลเลยแกเปิดนวลเหลือยิ่งอยู่ด้วย
เต็มครับ เต็มครับลูกนี้
เป็นเวงก็ติดนิดแล้วนะเป็นเวง
ใส่แต้มครับในสนามอยู่กันไม่สุขแล้วครับ
นอกสนามก็ไม่ถูก
อ่ะ <laughs> นอกสนามยิ่งกว่านะฮะ
ยิ่งเลยยิ่งกว่า
อ๋อยืนนิ่งเลยฝั่งนู้นเนี่ยมีแต่พวกเรานะครับ
ได้ด้วย
หยอดครับเอาลูกนี้หยอดเห็นเห็นเลยอ่ะ
ได้ ได้ด้วย
โอ้โห สามเจ็ด
ดูเติม
นี่ดูเลียดครับ ไปแล้วก็เต็ม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แก้วเอา
หลังเท้าก็ได้
เอาเฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เนี่ยพอก็เกี่ยวได้เฮ้ย
โอ้โหดอกนี้
ยากทีนี้หาที่ลงยาก
สี่เจ็ด สู้ๆครับ สู้ๆ เอ้าเต็ม โอ้ยดูลูกนี้มง เจ็ดสี่เอ้า โอ้โห โอ้เกี่ยวหลังตีเมื่อกี้ ไม่ธรรมดาครับคู่นี้เสือไปครับแก้วเป๊ะ เฮ้ย เอาละครับนอกสนามอยู่ร้อนกันไปหมดแล้วครับ นี่ กล้องเครื่องเดินมาบังโอ้โห นี่ เงินเริ่มร้อนแล้วครับ เปิดสวยเข้าไปเต็มเต็มวุฒ ตึ้ม
แกตู้มาทางนี้แหละ
แกไม่จมไหม ไม่จมอ่ะเอ้า อ่า โอ้โหลูกนี้มิดเลยมิดเลย ล็อกไปเลยอะ บล็อกขึ้นมาแก้วเปิดสวยครับลูกนี้เออเหยียบดีครับ
ตรงตัวมันสวนมาอีกมั้ย
แหมลูกนี้คิดว่าเหยียบออกนะครับดีนะเหยียบลง
ถ้าหัวเอาได้โดนสวนแน่นอน
เวลาวุฒกระโดดขึ้นไปทีไรนี่กองเชียร์ใจหายนะฮะ <laughs> แก้วเสิร์ฟจี้เข้าไปครับมงสวนกลับมาแล้วครับโอ้ออกครับออกครับออก
ออกออก ออกนิดเดียวมา
ออกครับ
ออกออก
แปดห้าครับ
โต้เข้ามาอีกปาโต้ ตรงหัว
มาแล้วครับ ป่าป๊อกไว้ไม่โต้ ป่าเปิด ป่าทิมโอ้โห เรียบร้อยครับยืนยิ้มกันหมดนะครับลงตรงกลางนะครับ
สองคน
เขาเรียกว่าช่องกลางระหว่างเกรงใจนะจุดเกรงใจ เปิดจี้มาแล้วครับ เสิร์ฟไล่เส้นนะครับเอาเต็ม โอ้โหดอกนี้ ตั้งใจนะครับ โอ้โห หกแปด หกแปดครับล็อกอยู่เลยนะครับ
สี่สิบก็มีอย่างเนี้ย
อ่ะฝั่งนี้มียี่สิบ
ยี่สิบ รับหรือเปล่า
ลากกลับไป เปิดมาวุฒ เต็มอืมเกือบติด ใส่
ไหลกว่าล้นไงไหลกว่าล้น
เหงื่อมาแล้ว เหงื่อมาแล้ว
ไหลกว่าล้น
เรียกเจ้าของกลับมาขึ้นนี่ตีนี่โอ้ยม้วนปั๊บม้วนปั๊บนะ เอาไป แก้วเสิร์ฟครับ ไล่เส้นโอ้ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเก่งใครแล้วครับตอนนี้ขาเขอแข็งกันไปหมดแล้วครับ
มา ใกล้กันมาแล้ว นี่ห่างสามนี่ห่างสองแล้ว
ล็อกเลย ฮะ โอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟมาครับจี้ตัวทำเลยนะครับหลังเส้นเลยครับ
ปล่อย ตัวตัวตัว
โอ้โหดอกนี้ ไปแล้วครับ สู้สู้ เอา เปิดสวยๆจำมิด
โอ้โหล้น
โอ้โหดอกนี้
ล้นล้นล้นเขายืนเฉยๆ
ยืนเอา
โดนหัวก็เลย
โอ้โห เอาแล้วครับงานนี้แปดแปดครับ สำเพ็งไหมครับ ลากกลับไป เปิดก็มาเต็มหรือเปล่าครับ เฮ้ย
เดี๋ยวไปโดน
มั่นใจนะครับมั่นใจครับสู้สู้
นะพักพักไปน้ำก่อน
สู้สู้โอ้โห
เดี๋ยวไปโดน
ที่สอง
โอ้โหดอกนี้
กินไม่ลง
ทางสนามทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ ผมบอกแล้ว
ไปหนึ่งพักก่อนป้ากินน้ำก่อน
แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้
โอ้โหสุดๆจริงๆ
ฆ่าเรานะอะไรเลยนะ
แกออกเยอะกว่าที่ผมนั่ง
เก้าแปดเอาฝั่งนู้นขึ้นนำนะครับ หนึ่งขึ้นนำนะครับ
ไป
เออลูกนี้ออกครับ ล็อกเลยนะครับล็อกอยู่เลยนะครับ ล็อกอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมเดินหนกันบังกล้องไปทั่วเลยนะ เอามาอีกแล้วครับกล้องก็เดินหลบ โอ้โหดูครับกับนั่นน่ะนะฮะกะหยอดเลยนะครับเคาะนี่หยอดหน้าเน็ตเลยนะครับ ใครบอกว่าหยอดไม่เป็นนะฮะดูครับนี่ เปิดสวยเต็ม เอา สู้ๆครับ อ่าแล้วไหนเราเคยชนะเดี่ยวเข้ามาแล้วเรากลัวทำไม ไป โอ้วิ่งเข้าลึกเกินไปถลำลึกเกินไป
ลงมาแล้วมา
โอ้ ฝั่งนี้ต้องคุยกันใหม่แล้วครับ เปิดกันไปสวยครับ เออ เขาวิ่งมาเขามากดดันนะครับเออ
ปาก็ยืนไม่ไม่โดด
เพราะว่าเขา เอา ไปแล้วครับเอา นั่นแหละ สวยครับ เอาเก้าครับ โตมาครับโตมา เออ สวยโอบป๊อกดีครับลากมาแล้วครับ ลูกนี้ครับ ลูกนี้ครับเหยียบไซส์นะครับใส่เนตนะครับโอ้ แล้วแต้มสิบสามด้วยนะครับ
น้ำเลยเราน้ำ
สิบสาม
สิบสาม
เก้าเก้า ไม่ชนะหรอก
แล้วก็
เก้าเก้าเสิร์ฟครับ
ไม่ได้มันมันก็ยากยิ่งยากเลยไปใหญ่ เล่นไม่ ไม่รู้กัน
ลากไปครับลากไปลากไปแล้วครับเหยียบปึ๊บเฮ้ย เอาดิเล่นปกติเลย
บอกแล้วว่า ออกได้หมดแล้ว
โอ้โห
เราก็ชนะได้ นาน เรียบร้อย
โอ้ลูกนี้หลังหักเลยนะครับ
เลยเหรอ
ลูกนี้หลังหักครับ
อืมอย่าว่าหยอดไม่เป็นนะ
งานเข้าแล้วครับสำเพ็งไหมแล้วครับ
ผมลงนั่นได้หลายลูกแล้ว
เต็มเต็มวุดเอาเลยเต็มเลย
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
เอาวุดเอา
เหนื่อยเลยสองดอก
โอ้โหแล้วหน้าซีดเลยครับดูเหมือนไก่ต้มเลยครับนี่เดินออกมา
เหนื่อยสองดอก
โชว์ความมั่นใจหน่อยครับ เออฮึกเหิม เรียกพลังกระท่อมออกมาจากร่างกาย เออ
งาน
เห็นไหม
แต่หยอดได้ไงจะเล่นได้หมด เดี๋ยวหยอดได้แรงได้
โอ้ใช่
เสิร์ฟไม่เล่นเลย
เสือไม่เล่นครับมาแล้วครับฝั่งหนึ่งสิบเอ็ด
อืม
โอ้ลูกนี้เอาแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเหงื่อท่วมเลยครับตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมเงียบกริบทั้งสนามนะครับนี่ นี่ อันนี้หลงโดนไปเขาด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ฮะโดนตัวหน้านะครับ เปิดมาไม่แน่ครับ เออ
ปังให้มายืนดู ปังให้มายืนดู
รถมาก
ลูกนี้
อะไร ว่าเป็นรอง
เปิดครับ YouTube
ฮึบ
ลากเลยอ่ะ
ไป
เออ
แรงกันเหรอ
แต้มเท่าไหร่อ่ะ
สิบสามไม่มีดิว
แล้วเขาเขานำเขา
ไม่มี เขาจับเยอะ ดูดิ โอ้โห มาแล้วครับลูกเกมนะครับดูครับเกมไม่เกม เสิร์ฟ เปิดมาแล้วครับ อ๋อ
มาลงมาลงมา
เร็ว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 
ยอดแล้วครับตอนนี้ รถวิ่งผ่านสนามนะครับสนามนี้ เราต้องยกเน็ตด้วยนะฮะกันไปเลยครับวัดกันไปเลยครับ เสิร์ฟมาแล้วครับ
แต้มก่อนแต้มก่อน
โอ้โห ยืนมงเลยนะครับ ยืนเลยนะครับยืนเฉยๆแล้วก็เอาหัวโขกมานะครับดูครับ
ครับน้ำก่อน
ใจโหดมากครับ ถึงครับ ลูกเดียวนะครับ
ไปเลยไปยับ ยังกี่ทัดอีก
อืม
ตาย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 
แต้มเอา ยกสวยครับ โอ้ ยืนเอาหัวแทงมาเฉยๆเลยนะครับ สุดๆจริงๆเป็นสายร้อยหนึ่งครับเล่นเอาแก้ว ถึงกันกับนิ่งเลยนะครับ นะ เกมง่ายมากครับลูกนี้ สองแพ้หนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับเซตนี้ไปกลับก็โดนกันทั้งสนามนะครับ
ดูแลก็แก้ก็
คนละ เอาครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ ช่องลองเบิ่ง channel นะครับ ลาด ลาด ลาดพร้าวร้อยสามสิบนะฮะ สนามลาดพร้าวร้อยสามสิบกับตะกร้อสายโหดนะฮะ ครับผมนายกระตรึมรมดี จุกรู
กายวุฒิอ่ะ